สวัสดีค่ะ วันนี้เรม่าจะมาอ่านพระธรรมอพยพบทที่ สิบห้า ค่ะ บทเพลงของโมเสส ขณะนั้นโมเสสกับชนชาติอิสราเอลร้องเพลงบทนี้ถวายพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์จะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวง พระองค์ทรงกวาดม้าและ พลม้าลงในทะเล พระยาเวห์ทรงเป็นกำลังและบทเพลงของ ข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์ พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ พระเจ้า แห่งบิดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ พระยาเวห์ทรงเป็นนักรบ พระยาเวห์คือพระนามของพระองค์ พระพระองค์ทรง เหวี่ยงรถรบและกองกำลังของฟาโรห์ทะลงทะเล นายทหารชั้นยอดของฟาโรห์ก็จมในทะเลแดง น้ำท่วมพวกเขามิด พวกเขาจมลงเหมือนก้อนหินในทะเลลึก ข้าแต่พระ ยาเวห์ พระหัตถ์ขวาของข้าพระองค์ ทรงอานุภาพยิ่ง ข้าแต่พระยาเวห์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงบดขยี้ศัตรู ด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ พระองค์ทรงคว่ำ ปฏิปักษ์ของพระองค์เสีย พระองค์ทรงส่งพระ พิโรธของพระองค์ เผาผลาญพวกเขาเสียอย่างเผาตอข้าว โดยลมที่ระบายจากช่องพระนาสิก น้ำก็รวมตัวเป็นกองสูงขึ้น น้ำท่วมก็ตั้งสูงขึ้น ดังกำแพง ที่ลึกในใจกลางท้องทะเลก็แข็งตัว ข้าศึกกล่าวว่า ข้าจะติดตาม ข้า จะไล่ให้ทัน ข้าจะแบ่งของริบกลับ ข้า จะพอใจที่ได้ทำพวกเขาสม ดังใจ ข้าจะชักดาบออก มือข้าจะทำลายพวกเขาเสีย พระองค์ทรงบันดาลให้ลมพัดมา น้ำทะเลก็ท่วมพวกเขามิด พวกเขาจมลงเหมือนตะกั่วในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ในบรรดาพระต่างๆ องค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์เล่า องค์ไหนจะเหมือนพระองค์ผู้ทรงงามสง่าในความบริสุทธิ์และน่าเกรงขามด้วยพระสิริของพระสิริและทรงทำการอัศจรรย์ พระองค์เหยียดพระหัตถ์ขวาออก แผ่นดินก็กลืนพวกเขาเสีย ด้วยความรักมั่นคง พระองค์ทรงนำชนชาติซึ่งทรงไถ่ไว้ด้วยพระเดชาในพระเดชานุภาพ พระองค์ทรงพาพวกเขามาถึงที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ชนชาติทั้งหลายได้ยินว่า ได้ยินแล้วก็พากันสะทกสะท้าน คนฟิลิสเตียนรู้สึกปวดร้าว ครั้งนั้นพวกเจ้านายแห่งเอโดมก็พากันหวาดผวา และพวกผู้นำแห่งโมอับก็ตัวสั่น คนคานาอันทั้งปวงก็ระส่ำระสายไป ความรู้สึกสยดสยองและความตกใจกลัวอุบัติขึ้นในใจของพวกเขา เนื่องด้วยฤทธานุภาพแห่งพระกรของพระองค์ พวกเขาหยุดนิ่งอยู่เหมือนก้อนหิน ข้าแต่พระยาเวห์ จนประชากรของพระองค์ผ่านพ้นไป จนชนชาติซึ่งพระองค์ทรงซื้อไว้แล้วผ่านไป พระองค์ทรงนำพวกเขาเข้ามาและให้เขาตั้งหลักแหล่งบนภูเขาของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เป็นสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้เพื่อเป็นที่ประทับทั้งของพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย สถานนมัสการซึ่งพระหัตถ์ของพระองค์ทรงสถาปนาไว้ พระยาเวห์จะทรงครอบครองอยู่เป็นนิจนิรันดร์ พอเมื่อกองม้าของฟาโรห์กับรถรบและพลม้าของท่านลงไปในทะเล พระยาเวห์ก็ทรงให้น้ำทะเลไหลกลับมาท่วมเสีย แต่ชนชาติอิสราเอลเดินไปบนดินแห้งกลางทะเลนั้น บทเพลงของมิเรียม มิเรียมผู้เผยพระวจนะหญิงพี่สาวของอาโรนก็ถือรำมะนา และหญิงทั้งหมดก็ถือรำมะนาเดินตามพร้อมกับเต้นรำไปด้วย มิเรียมจึงร้องต่อพวกเขาว่า จงร้องเพลงถวายพระยาเวห์เถิด เพราะพระองค์ทรงได้ชัยชนะอย่างใหญ่หลวง พระองค์ทรงกวาดม้าและพลม้าลงในทะเล น้ำขมกลายเป็นน้ำจืด ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นทุรกันดารชูร์ พวกเขาเดินไปในถิ่นทุรกันดารสามวันโดยไม่พบน้ำเลย เมื่อมาถึงตำบลมารา พวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้เพราะน้ำขม เพราะฉะนั้นจึงตั้งชื่อว่ามารา พระประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่าเราจะเอาอะไรดื่ม โมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงชี้ให้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อท่านโยนมันลงน้ำ น้ำก็จืด ณ ที่นั่น พระองค์ประทานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้ อีกทั้งทรงลองใจพวกเขา พระองค์ตรัสว่า ถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการ แล้วโรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือพระยาเวห์แพทย์ของเจ้า พวกเขามาถึง ที่มีบ่อน้ำพุสิบสองบ่อ มีต้นเจ็ดสิบต้น พวกเขาจึงตั้งค่ายใกล้บ่อน้ำนั้น ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ